สวัสดีครับ ผมมาร์คจาก ThaiTopFitness วันนี้ผมจะพูดถึง cardio แบบหนักกับ cardio ที่แบบเบาๆเรื่อยๆ ว่ามันแตกต่างกันยังไง คนชอบเข้าใจผิดว่าเรื่อยๆ นานๆ จะเผาผลาญไขมันได้ดีกว่า ซึ่งมันผิดนะครับ เพราะว่าเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้คิดเป็นปริมาณ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดีกว่า เมื่อผมผมเองนะ เดินบนลู่วิ่งหรือว่าแบบวิ่งแบบช้าสุดๆเลยครับ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ผมจะเผาผลาญแคลอรี่ประมาณ สี่ร้อย แคลอรี่ ซึ่ง สี่ร้อย แคลอรี่นั้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากไขมัน หมายความว่า สองร้อยแปดสิบ แคลอรี่มาจากไขมันนะครับ แต่คนชอบยึดติดกับกับตัวเลขที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาชอบยึดติดกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่าสูงนะครับ แต่ถ้าดูที่ว่าเนี่ยตอนที่ผมวิ่งแบบเต็มที่สู้ชีวิตบนลู่วิ่ง เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ผมเองนะเผาผลาญได้ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ ซึ่ง หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่ผมไปตรวจมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นมาจากไขมันนะครับ ซึ่ง สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งพันสองร้อย อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ หมายความว่าถ้าผมเดินบนลู่วิ่งเรื่อยๆหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง ผมจะเผาผลาญไขมัน สองร้อยแปดสิบ แคลอรี่ แต่ถ้าผมวิ่งเต็มที่ผมจะเผาผลาญแคลอรี่ได้ จากไขมันได้ สามร้อยหกสิบ หมายความว่าวิ่งจะเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าในเมื่อเราดูที่ปริมาณเออนี่แหละครับ แล้วทำไมนักเพาะกายชอบแนะนำการเดินหรือว่าช้าๆเรื่อยๆ นั้นเกิดไม่ได้อยู่ที่การเผาผลาญไขมันนะครับ มันอยู่ที่ฮอร์โมนแห่งความเครียดหรือว่าที่เราภาษาอังกฤษเรียกว่า stress hormones ตอนที่เราวิ่งแบบหนักๆร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมน stress hormones นะครับ ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อหายไปในระดับหนึ่ง ของนักเพาะกายที่จะประกวดบนเวทีนี่คือเป็นเรื่องใหญ่มากเลย เขาต้องการรักษากล้ามเนื้อทุกกรัมในร่างกายนะครับ แต่คนทั่วไปเราไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้น เมื่อเราดูรูปภาพของนักวิ่งมาราธอนเราชอบคิดไปว่า เอ้ย คนเนี้ยผอมมากผอมแห้งไม่เราไม่อยากจะเป็นแบบนั้น เราเห็นคนเล่นกล้ามเราก็โอ้อยากจะเป็นแบบนี้ แต่นี่คือเรากำลังดูรูปภาพของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของนักวิ่งมาราธอน แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของนักวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร หรือว่านักนักกล้ามนะครับ ผมขอ พูดอย่างนี้นะ ไปที่งานวิ่งนะครับ อาจจะเป็น Color Run หรือว่าเป็นกรุงเทพมาราธอนหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ แล้วดูรอบๆนะครับว่าร่างกายของแต่ละคนเป็นยังไง แล้วเข้าไปที่ฟิตเนสนะครับ แล้วก็ดูว่ารอบๆเนี่ยร่างกายของแต่ละคนเป็นยังไง เชื่อผมเหอะความต่างไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ เราชอบเอาคนที่แบบเก่งที่สุดมามาเปรียบเทียบ แล้วอย่าลืมว่านักวิ่งมาราธอนเขาต้องการให้กล้ามเนื้อสลายไป เขาต้องการนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะว่าเขาไม่อยากจะแบกน้ำหนักของตัวเองไป ตอนที่เขาวิ่งระยะระยะมาราธอนก็คือ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ผมขอแนะนำว่าเมื่อเรา cardio ถ้าทำเพื่อสุขภาพและคนทั่วไปไม่ใช่นักเพาะกายที่จะขึ้นบนเวทีไปประกวด เราควรจะเล่นทุกแบบนะครับอาจจะมีหลักๆก็จะมี low intensity แล้วก็มี high intensity เข้ามาบ้าง เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงทำให้ระบบหัวใจเนี่ยของเราแข็งแรงนะครับ ถ้าเราเป็นกังวลเรื่องของกล้ามเนื้อมากๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกินก่อนนะครับ อาจจะประมาณ สามร้อย แคลอรี่ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเช่น กล้วยหนึ่งลูก หรือว่าอะไรที่ตัวเองชอบตัวผมเองนะ ชอบกิน Snickers นะครับ แล้วก็อาจจะมี branch chain amino acids ด้วยนะครับ มันจะมันจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ห้ามเกินสัก สี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นนักวิ่งแบบที่ต้องการวิ่งเก่งๆ นานๆ ก็ เต็มที่เลยครับ เพราะว่ากล้ามใหญ่ๆ จะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเมื่อเรามีการออกกำลังกายเราต้องดูที่ที่ว่าเนี่ยเราต้องการให้ร่างกายของเราแข็งแรงถูกไหมครับ เราต้องสร้างความแข็งแรงในทุกๆด้านนะครับ ถ้าเราจะขึ้นไปประกวดบนเวทีเป็นนักเพาะกายก็เดินสายนั้นไปเลย ส่วนของคนอื่นผมจะแนะนำว่าให้การออกกำลังกายมีความหลากหลาย จะได้ไม่มีจุดอ่อนนะครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชัดเจนมากเลยครับว่าการที่จะวิ่งอย่างเต็มที่ทำให้กล้ามเนื้อสลายไปได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่หนักเท่าที่คนชอบคิด ส่วนของการเผาผลาญไขมัน high intensity จะช่วยจะจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้า high intensity บ่อยเกินไป มีสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บนะครับ เสี่ยงบาดได้รับบาดเจ็บมันสูงกว่านะครับ นี่แหละ ผมขอให้ทุกคนออกกำลังกายในแนวที่ตัวเองชอบ เพราะว่าถ้าเราชอบเราก็จะเล่นนานๆ ถ้าเราทำอะไรที่ตัวเองเกลียดเดี๋ยวก็ ไม่ success นะครับ เชื่อผมเถอะ <laughs> โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ